สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ วันนี้มาพบกับพี่แอ๊ดคารามายอีกแล้วครับ จะนำเสนอเรื่องของ ดับหลักสิบล่างครับ ดับบ้าบิน ใครอยากจะชมก็ สักครู่เดี๋ยวพบกันครับ ดับหลักสิบล่างงวดที่แล้วบอกว่าพลาดใช่ไหมครับ น่าจะมาต่อ งวดนี้ คิดว่าน่าจะดับนะครับงวดนี้น่าจะดับ ก็ คงจะ เอาไปใช้ได้เอาไว้ตัดกับหลักสิบ งวดที่แล้วถูกตั้งบน ชุด25ชุดถูก31ให้ข้างล่าง25ชุดถูก23ครับ ปรากฏว่า มีคนถูกหลายคนครับ แล้วก็เข้ามาเป็น VIP ของ อาจารย์หลายคน ตอนนี้ก็ขอรับ VIP ที่เป็น6เดือน 1,900 บาทครับ จะได้เน้นๆให้กับท่าน แล้วก็ จะได้คุ้มค่ากันครับ แล้วก็เป็นการให้ ผู้จัดทำอาจารย์เนี่ย มีกำลังใจด้วยครับ ไม่ต้องสเปะสปะ ส่วนท่านที่ ดูของฟรีก็ดูได้ครับเอาเลขดับไปตัดเอาแล้วก็วัดดวงเอาครับ ส่วนห้อง VIP อาจารย์ก็ หนักหน่อยครับคัดเลขกันอย่าง เครียดมึน แล้วก็พยายามที่จะสรุปให้เหลือน้อยตัวนะครับ ส่วนท่านที่ดูวิดีโออยู่ถ้ายังไม่ได้กด ติดตาม ไม่ได้กด Subscribe ก็ไอ้กดนะครับกดที่กระดิ่งด้วยกระดิ่ง bell press bell for follow me ครับ เดี๋ยวเรามาพบกับสูตรดับหลักสิบล่างครับดับบ้าบินคืนนี้จะดับตัวไหนบ้าง ยังมีอยู่2สูตรที่ยังดับอยู่นะครับ แล้วก็อีก3สูตรนั่นก็เดี้ยงแล้วแต่ก็ วันนี้ คงจะดับครับคงจะดับคงจะไม่มา สามารถเอาไปตัดได้ครับกับ เด่น10ล่าง5ตัว โอเคครับเดี๋ยวเราไปพบกันกับ ดับบ้าบินครับ โอเคก็เชิญท่านนี้เลยครับ ครับนี่เป็น ดับบ้าบิ่นครับดับ10ล่าง ผิดบ้างถูกบ้างแต่ก็เอาไปใช้ได้ครับ ถูกก็คุ้มค่าผิดก็ คุ้มกับการรอคอยครับ เสมอบ้างเราบ้างครับผัดกัน สำหรับงวดที่1ดับ10ล่างก็คือ3 7 6 7 7อะไรครับ3 7 6 7 5ออก29นะครับออก29เลื่อนไปให้ดูครับ ตามสเต็ปเดิม ป้าย พนักงานครับ เดี๋ยวรอแป๊บ การเล่นหวยก็ต้องมีข้อมูลครับ ถึงจะไม่ 100% แต่บางครั้งมันก็ช่วยได้ดีกว่าท่าน เล่นโดยไม่มีข้อมูลที่จะมาช่วยนะครับ ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลคำนวณ จริงๆครับผิดถูกก็ว่ากันไปตามผิดนั่นแหละ ส่วนจะผิดเยอะก็เปลี่ยนสูตรใหม่ถึงถ้าจะผิดเยอะหลายๆงวดเข้าก็เอามาทำเป็นเลขเด่นซะ นะครับ งวดที่13ครับดับ10ล่าง8 8 7 2 0ออก63ครับ ดับ10ล่างนะครับ งวดที่18 8 1 2 5 1ดับ10ล่างออก08ดูตรงนี้ครับนี่คืองวดนี่คือเลขดับนี่คือเลขที่ออกนะ คงเข้าใจนะครับ วันที่22ครับดับ10ล่าง7 3 8 6 4ออก52วันที่25 5 7 3 9 7ออก07ดับตัวหน้านะครับดับตัวหน้า ดับตัวหน้าอุ้ย ชน วันที่28ครับดับ ไปที่ครับไปไหนแล้ว หาย โอเค งวดที่28 7 7 8 5 0ครับออก69ตัวนี้ งวดที่32 1 7 8 9 5ออก20นี่ ดับตัวนี้ครับนี่คืองวดที่32งวดที่35 8 0 9 3 3ออก14ครับ ดับ10ล่างนะครับ งวดที่37 37ดับ10ล่าง9 2 1 9 6ออก47ครับ นี่ดับ10ล่างตัวนี้ วันที่40 22635ออก79วันที่41ครับ52539ออก48ตรงนี้ cut t.down วันที่43ครับ08480ออก95วันที่46ครับ ดับ10ล่าง cut t.down 0 0 1 4 0 1 4 0 3 lottery out 79เรามี ผู้ชมต่าง ประเทศหลายคนครับก็มีภาษาอังกฤษแทรกบ้างครับ วันที่50ครับดับ10ล่าง5 4 3 3 5ออก20งวดที่54ครับ วันที่54 8 6 3 3 9ออก45วันที่65 3 8 9 6 7ออก57วันที่69 6 1 2 8 6ออก34อันนี้เป็นข้อมูลในทาง เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแนวทางเท่านั้นครับบางครั้งผิดบางครั้งถูก แต่จะถูกดีกว่าครับเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ ครับ แต่ไม่ 100% บางงวดนะครับบางงวดก็ 100% เต็ม ส่วนเลขเด่นก็ถูกหลายงวดติด แต่ระวังนะครับจะหลุดวันไหน ก็ไม่รู้ถ้ารู้ว่าเข้าแน่ๆก็ทุ่มทุนมหาศาลซื้อแล้วครับ วันที่97ครับ479 78ออก02วันที่103 4 3 7 7 3ออก57วันที่106 2 2 0 1 3ออก42วันที่110 0 5 2 6 8ออก44วันที่114 7 0 0 6 5ออก25วันที่118 5 3 5 3 8ออก92วันที่122 2 3 3 7 1ออก53วันที่126 2 4 6 2 4ออก87วันที่132 1 0 4 7 5ออก86วันที่138กับดับ10ล่าง4 6 2 3 4วันที่143 1 6 6 0 7นะครับ วันที่149 9 3 5 5 6ออก83วันที่155 0 6 0 060 03 ออก 99 วันที่162 47936 ออก65ดับพลาด วันที่163 77754ดับออก04ดับถูกนี่ดับผิดดับ65ดับผิด เนี่ยผิดหลายงวด วันที่164ครับดับ10ล่าง05816ออก56ดับพลาด วันที่165 56044ออก65ดับพลาดดับผิดครับมิส วันที่166ดับ10ล่าง02258ออก64ดับถูกต้อง วันที่167 97243ออก52ครับดับถูกต้อง วันที่168ครับดับ20074ดับ10ล่างออก23ดับผิดครับ2มา มิสเฟล วันที่169ครับดับ10ล่าง cut t.down thailottery ดับ10ล่าง9110 0อะไร อ๋อไม่ขึ้นละ09 91109ครับดับ10ล่าง จะเอาไปใช้กับเด่นได้หรือไม่ ครับ เรามาดูกันนะครับ นี่คืองวดของวันที่2พฤษภาคม2562นะครับ เดี๋ยวชี้แนะสำหรับท่านที่อยาก รวยโดยบีบข้อมูลไอ้เล็กสั้นแคบลงครับ สามารถเป็น VIP ได้ครับ ครับก่อนที่จะปิดท้ายรายการนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะเป็น VIP ครับ6 เดือน 1,900 บาทครับ Line ID เศรษฐีพันล้านนะครับ หรือจะมา Line นี้ก็ได้ครับ Line เอ๊ะ ไปไหนละ ที่ทำไว้อีกหนึ่ง Line ครับ สมัครโดยตรงครับไม่ต้อง ย้ายกลุ่มก็ได้ครับตรงนี้ ไปไหนละ Line ID อีกหนึ่ง Line ครับของอาจารย์ ที่ทำไว้เมื่อวานนี้ ก็เข้าในกลุ่ม Line นั่นโดยตรง เลยครับ Line ID เดี๋ยวเขียนใหม่ก็ได้ครับ Line L I N E Line ID นะ S Super Super VIP ADD ครับ Line ID Super VIP S ครับ นี่ครับสมัครมาโดยตรงนี้ก็ได้ Line ID Super VIP S ครับเป็นกลุ่มที่เน้นสำหรับ 6 เดือน 1,900 ครับ เราจะได้มีพิเศษบางงวดครับที่จะเน้นให้ครับ มาตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็ 6 เดือน 1,900 บาทครับ แล้วก็ดูตรงนี่มาดูเลขดับก็ได้ครับ นี่ดับ 323 งวดดับ 7งวดที่แล้วครับ ดับอยู่ ดับ 3 228 งวด ดับ 9 กับ 7 ดับหลัก 10 ครับวันนี้ดับอะไร เลขเคลียร์บนก็ 701 มา 1 ครับ อันนี้เด่น 10 หน่วยบน วันนี้จะเป็นเลขอะไรนะวันที่แล้ว 1 3 4 6 นี่ ที่จริงมันอย่างนั้นหนึ่งตัว แต่ว่าพิมพ์ไปว่ามาตัวเดียว หน่วยล่างก็ 325 ออก 23 แต้มนางเอกครับแต้ม เน้น 652 แต้มหมดแล้วครับ ออก 23 เป็น 5 แต้มครับ total down เนี่ย 5 point อันนี้ต้องรวยให้ได้ครับ ก็มาครบล่าง ก็ 2913 วันนี้เป็นเลขอะไร นี่ออก 23 มีครับเห็นไหมครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ช็อตเด็ดครับ โชคดีมีเงินหลักหน่วยล่าง วันนี้จะเป็นเลขอะไรนะ จะอยู่ตรงตำแหน่งเดิมหรือจะเลื่อน เพราะว่าสูตรนี่ก็มีสิทธิ์เลื่อนนะครับ แต่ว่ากำลังอ่อนก็เลื่อนได้ครับ เป๋ได้ แต่ไม่ต้องกลัวครับอาจารย์มีวิธีคิดสูตรอื่นๆ ที่มาวิเคราะห์มาดึงเดี่ยวกันอีกทีนึงครับ มี 2 3 นะครับ ดึงให้ 10 จุดมาตรฐานโอเคนะครับมาเป็น VIP กันนะครับ อยากรวยก็อย่าขี้เหนียวไม่ต้องเสียดายครับตังตึงเพราะท่านก็เล่นหวยอยู่แล้ว เอากันให้รวยกันไปข้างครับ อย่าเมตตาปราณีช่างมือครับปล่อยนานแล้ว แต่ท่านต้องเช็คถึงวัดดวงด้วยครับ แล้วก็อย่าดูหลายอาจารย์เกินไป มันจะตีกันนะครับ เลขนะมันจะตีกัน ให้ถูกแล้วแต่ท่านไม่ถูก เพราะว่าท่านเล่นหลายอาจารย์เหลือเกินครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ Good Night ราตรีสวัสดิ์ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับวันนี้ 15 นาที โอเคครับ สวัสดีครับ